สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อมาดูที่รายการวอลเลย์บอลหญิง U17 หรือว่ารุ่นอายุต่ำกว่า 17 ปีชิงแชมป์โลกปี 2024 ซึ่งแมตช์นี้นะครับเป็นแมตช์รอบจัดอันดับ 9-16 ก็ถือได้ว่าเป็นรอบแห่งศักดิ์ศรีแล้วนะครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่าเราไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมแต่ว่าอันดับที่ดีที่สุดในรอบจัดอันดับก็คืออันดับที่ 9 ซึ่งถ้าเรามองในลักษณะการชิงแชมป์โลกก็คือระดับโลกแล้วเนี่ยถ้าได้อันดับที่ 9 ก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับเป็นจุดที่เราจะต้องโฟกัสแล้วนะครับเพราะว่าเป็นรอบจัดอันดับซึ่งเราไม่สามารถที่จะเข้าสู่ในรอบ 8 ทีมได้แล้วนั่นเองทีนี้นะครับวอลเลย์บอลหญิง U17 ทีมชาติไทยจะปะทะกับอียิปต์ครับซึ่งเรามาเทียบความสูงแต่ละตำแหน่งแล้วก็สถิติการแข่งขันที่ผ่านมาต้องบอกว่าอียิปต์ไม่ได้ง่ายนะเนื่องจากว่าอียิปต์เนี่ยได้เซตบราซิลมาแล้วนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยครับ ก่อนอื่นแอดมินขอแจ้งโปรแกรมการแข่งขันในวันนี้ สำหรับวันที่ 22 สิงหาคม 2567 นะครับคู่แรกกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ 22:30 น.เม็กซิโกเจอกับจีนซึ่งคู่นี้เป็นรอบ 8 ทีมใครชนะเข้าสู่รอบรองใครแพ้ถูกคัดออกไปจัดอันดับ 5-8 นะครับแล้วก็ คู่ต่อมาครับเวลา 23 นาฬิกาเป็นโดมินิกันพบกับโครเอเชียคู่นี้เป็นรอบจัดอันดับ 9-16 แล้วก็เวลาเข้าสู่วันที่ 23 สิงหาคมแล้วนะครับแต่ว่าเป็นค่ำคืนของวันที่ 22 สิงหาคมคือวันนี้เวลา 01:30 น.จะเป็นไต้หวันพบกับบราซิลคู่นี้น่าสนใจและที่สำคัญนะครับไต้หวันเนี่ยโอ้โหไต่เต้ามาถึงระดับโลกแล้วคุณผู้ชมและอยากติดตามฟอร์มน้องๆไต้หวันก็สามารถชมเชียร์ได้ก็ เว็บไซต์ของ volleyball world นะก็ VBTV นะครับสามารถชมได้เลยนะ สำหรับแมตช์ต่อมานะครับเป็นคู่ต่อมาก็เวลา 02:00 นแคนาดาพบกับเปอร์โตริโกครับคู่นี้เป็นรอบจัดอันดับ 9-16 คู่ต่อมาครับเวลา 04:30 น.เป็นรอบ 8 ทีมนะครับอิตาลีพบกับตุรกีคู่นี้ก็ถือว่าน่าจะดุเดือดพอสมควรนะ และคู่ต่อมาเวลา 05:00 เป็นเช้ามืดของวันที่ 23 สิงหาคมก็คือทีมชาติไทยพบกับอียิปต์นะครับเป็นรอบจัดอันดับ 9-16 มาติดตามชมเชียร์น้องๆวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันนะครับในรุ่น U17 นะครับซึ่งถ้าเราสามารถพิชิตอียิปต์ได้เนี่ยก็จะใกล้เข้าสู่อันดับที่ 9 มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ แล้วก็คู่ต่อมาครับเป็นคู่รอบ 8 ทีมนะครับเป็นเจ้าภาพเปรูเจอกับญี่ปุ่นคู่นี้น่าสนใจนะครับเวลา 7:30 น.และคู่สุดท้ายของวันที่ 23 สิงหาคมรอบจัดอันดับ 9 ถึง 16 นะครับเป็นอาร์เจนตินาเจอกับเอกวาดอร์เวลา 8 นาฬิกาครับนี่ก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันทั้งหมด ในวันนี้ค่ำคืนนี้แล้วก็เช้าของวันที่ 23 สิงหาคมนั่นเองแอดมินสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรอบ 8 ทีมเนี่ยมีทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมก็จะมีอิตาลีนะมีตุรกี มีเปรู ญี่ปุ่น ไต้หวัน บราซิล เม็กซิโก แล้วก็จีนนะครับ เอเชียก็จีน ไต้หวัน แล้วก็ญี่ปุ่นเข้า 3 ทีมนั่นเองนะ อันนี้เป็นรายละเอียดทั้งหมดครับ ทีนี้เรามาดูสถิติการแข่งขันสำหรับทีมชาติไทยผ่านศึกมามากน้อยแค่ไหนแล้ว ตั้งแต่รอบการแข่งขันรอบแรก ทีมชาติไทยเจอจีนในแมตช์แรกนะครับ แพ้ให้กับจีนไป 0-3 เซตคะแนน 16-25 8-25 แล้วก็ 17-25 และแมตช์ต่อมาของทีมชาติไทยก็คือทีมชาติไทยเจอกับเอกวาดอร์ผลการแข่งขันก็ทีมชาติไทยเอาชนะเอกวาดอร์ได้ 3-0 เซตคะแนน 25-14 25-20 แล้วก็ 25-12 แล้วก็แมตช์ต่อมาทีมชาติไทยเจอกับตุรกี ตุรกีเอาชนะทีมชาติไทยไป 3-0 เซตคะแนน 25-23 27-25 แล้วก็ 25-13 โอ้โห ต้องบอกว่าแมตช์นี้สูสีกันมากๆใน 2 เซตแรกนะ เซตที่ 3 เนี่ยนะครับ เราแพ้ตุรกีไปค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่าน้องนัชยา หัวเสาตัวฉกาจที่เป็นตัวตบค่อนข้างดีมากๆของ U17 ทีมชาติไทยเนี่ยอาการบาดเจ็บนะคุณผู้ชมไม่สามารถลงเล่นในเซตที่ 3 ได้ก็ทำให้สาวไทย U17 เราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเกมรุกที่ค่อนข้างอ่อนลงนะคือศักยภาพเกมรุกอ่อนลงเนี่ยทำให้เราแพ้ตุรกีในเซตที่ 3 ไปอย่างขาดลอยเลยนะก็น่าเสียดายนะครับ แล้วก็แมตช์ล่าสุดที่ผ่านมานะครับก็คือทีมชาติไทยเจอกับไต้หวันนะในช่วงของรอบ 16 ทีมที่ชนะเข้ารอบ 8 ทีมแล้วก็แพ้คัดออกเนี่ยนะครับ ก็เป็นไต้หวันเอาชนะทีมชาติไทยไปได้ 3-0 เซตด้วยคะแนน 25-14 25-15 แล้วก็ 25-22 ต้องบอกว่าแมตช์นี้ก็น้องรัชยาไม่ได้ลงเพราะว่าเขาบาดเจ็บนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ทำให้เกมรุกเราค่อนข้าง drop ประสิทธิภาพลงนะ เนื่องจากว่าไม่มีตัวรุกที่ค่อนข้างตีแม่นยำนะครับแบบน้องรัชยานะก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับ และทีนี้นะครับถ้าเป็นสถิติการแข่งขันของอียิปต์เนี่ยนะครับแมตช์แรกของอียิปต์เจอกับอาร์เจนตินาผลการแข่งขันคืออาร์เจนตินาเอาชนะอียิปต์ไป 3-0 เซต 25-18 25-17 แล้วก็ 25-20 แมตช์ต่อมาอิตาลีเจอกับอียิปต์อิตาลีก็เอาชนะอียิปต์ไป 3-0 เซต 25-10 25-16 แล้วก็ 25-20 แมตช์ต่อมาอียิปต์เจอกับเม็กซิโก เม็กซิโกก็เอาชนะอียิปต์ไป 3-0 เซต 25-19 25-14 แล้วก็ 25-13 แล้วก็แมตช์ล่าสุดก็คืออียิปต์เจอกับบราซิล อียิปต์ก็แพ้บราซิลไป 1-3 เซต คะแนน 18-25 13-25 25-15 แล้วก็ 12-25 นี่ก็คือผลการแข่งขันของอียิปต์นะครับ เห็นได้ชัดเจนว่า U17 ทีมชาติไทยถ้าเราเทียบสถิติแบบนี้เราเหนือกว่านะครับ เนื่องจากว่าเราสามารถเอาชนะได้ 1 แมตช์ ที่เราเอาชนะเอกวาดอร์มาได้ แล้วก็มีคะแนนที่สูสีกับตุรกีด้วยส่วนหนึ่งนะ แต่นะครับเรา ไม่สามารถที่จะพิชิตไต้หวันไม่สามารถที่จะพิชิตจีนนะแล้วก็ ไม่สามารถพิชิตตุรกีแต่ทีนี้เนี่ยเป็นทางด้านอียิปต์นะครับ ไม่เคยชนะเลยสักแมตช์หนึ่งตั้งแต่แข่งขันมา U17 เนี่ยนะ แต่ว่าอียิปต์เนี่ยกลับกลายเป็นว่าได้เซตจากบราซิลในนัดสุดท้ายมา1เซต ถ้าเราเทียบแบบนี้เราก็มองว่าทีมชาติไทยดูเหนือกว่านะแต่ทั้งนี้เนี่ยเราก็ต้องให้เครดิตไปที่อียิปต์ด้วยเพราะว่าเขาเจอทีมแข็งแกร่งอย่างบราซิลแต่เขาสามารถเอาเซตมาได้1เซตเพราะฉะนั้นก็น่าจะมีลูกเล่นนะครับที่ค่อนข้างที่จะเราประมาทไม่ได้เหมือนกันสำหรับอียิปต์นะแล้วก็ทีมชาติไทยเนี่ยนะครับเรา ดูแล้วนะครับฟอร์มการเล่นแท็กติกเราน่าจะได้เปรียบแต่ทั้งนี้ก็ประมาทไม่ได้เพราะว่าอียิปต์ค่อนข้างมีรูปร่างที่ดีแล้วก็ตัวสูงใหญ่นั่นเองนะทีนี้เรามาเทียบในเรื่องของความสูงนะครับคุณผู้ชมความสูงแต่ละตำแหน่งของวอลเลย์บอลหญิง U17 อียิปต์กับทีมชาติไทยเป็นอย่างไรเบอร์ 3 อียิปต์ตำแหน่ง B หลังสูง 184 เซนติเมตรเบอร์ 5 ตำแหน่งเซตเตอร์สูง 184 เซนติเมตรเบอร์ 6 ตำแหน่งหัวเสาสูง 176 เซนติเมตรเบอร์ 7 ตำแหน่งหัวเสาสูง 180 เซนติเมตร เบอร์ 8 เซตเตอร์สูง 178 เซนติเมตรเบอร์ 9 ตำแหน่งบอลเร็วสูง 183 เซนติเมตรเบอร์ 10 ตำแหน่ง B หลังสูง 177 เซนติเมตรเบอร์ 12 ตำแหน่งหัวเสาสูง 178 เซนติเมตรเบอร์ 10 เบอร์ 15 นะครับตำแหน่งบอลเร็วสูง 188 เซนติเมตรเบอร์ 17 ตำแหน่งหัวเสาสูง 169 เซนติเมตร เบอร์ 18 ตำแหน่งบอลเร็วสูง 185 เซนติเมตรแล้วก็เบอร์ 20 ตัวรับอิสระสูง 166 เซนติเมตรนี่คือความสูงของวอลเลย์บอลหญิง U17 อียิปต์จะเห็นชัดเจนว่าตำแหน่งหัวเสาเขาเนี่ยนะครับก็ไม่ได้สูงมากมาย ค่าเฉลี่ยประมาณ 170 กว่าๆนะแล้วก็บีหลังก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายก็ค่าเฉลี่ยประมาณ 170 กว่าๆแต่ที่สำคัญที่สุดคือตำแหน่งบอลเร็วเขานะครับ 183 188 185 ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวถ้าเทียบกับ U17 ทีมชาติไทยเพราะฉะนั้นอียิปต์มาแน่ๆคือเรื่องของเกมบล็อก อียิปต์บล็อกดีแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่า U17 น้องๆสามารถที่จะหลอกอียิปต์หรือว่าเรามีเกมรุกที่ค่อนข้างที่จะใช้ความว่องไวนะครับแล้วก็มีเกมรุกที่หลากหลายนะครับสลับซับซ้อนได้เนี่ยแอดมินก็มองว่าบล็อกของอียิปต์น่าจะหลงได้แล้วก็ทำให้ศักยภาพเกมบล็อกของเขาลดลงแล้วก็ไม่สามารถดักเกมรุกทีมชาติไทยได้แต่ถ้าเขาสามารถดักเกมรุกทีมชาติไทยได้ด้วยบล็อกของเขาที่ค่อนข้างสูงใหญ่ก็น่าจะมีปัญหาแน่ๆสำหรับเกมรุกทีมชาติไทยเหมือนที่เราเจอกับตุรกีนั่นเองนะครับต้องว่ากันอย่างนั้นเลยนะก็มาติดตามกันต่อนะครับส่วนน้องๆ U17 ทีมชาติไทยแอดมินทบทวนความสูงให้อีกครั้งหนึ่งนะครับน้องเบอร์ 1 ตัวรับอิสระสูง 155 เซนติเมตรเบอร์ 3 ตำแหน่งเซตเตอร์ 178 เซนติเมตรเบอร์ 4 ตำแหน่งเซตเตอร์สูง 172 เซนติเมตรเบอร์ 5 ตำแหน่งบอลเร็วสูง 175 เซนติเมตรเบอร์ 7 ตำแหน่งหัวเสาสูง 171 เซนติเมตรเบอร์ 8 หัวเสาสูง 169 เซนติเมตร เบอร์ 10 บอลเร็วสูง 180 เซนติเมตร เบอร์ 11 บอลเร็วสูง 178 เซนติเมตร เบอร์ 14 หัวเสาสูง 169 เซนติเมตร เบอร์ 16 หัวเสาสูง 179 เซนติเมตร แล้วก็เบอร์ 18 หัวเสาขออภัยครับ B หลังนะครับสูง 174 เซนติเมตร แล้วก็เบอร์ 19 B หลังสูง 180 เซนติเมตร ซึ่งน้องนัชยาสูง 179 เซนติเมตร เป็นหัวเสาของทีมชาติไทย U17 เนี่ยไม่รู้ว่าจะลงได้ไหมแมตช์นี้นะครับน้องอาการบาดเจ็บนะต้องบอกอย่างนี้ แล้วเราก็มาดูฟอร์มการเล่นนะครับ น้องๆที่เป็นเกมรุกของทีมชาติไทยก็นะครับเขาก็พยายามช่วยกันเล่น แต่ทั้งนี้เนี่ยนะครับเราดูแมตช์ที่ผ่านมาเหมือนนะครับเราพยายามตีแล้วคู่ต่อสู้ไม่ค่อยตายเท่าไหร่นะครับต้องมาดูกันว่าในเกมนี้เราจะมีการแข่งขันออกมาอย่างไร แล้วฟอร์มการเล่นของน้องๆ U17 จะเป็นอย่างไรนั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับแอดมินนำมาอัปเดตแจ้งข่าวให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกัน อย่าลืมนะครับเวลาตี 5ครับคุณผู้ชมของเช้าวันที่ 23 สิงหาคมนะครับก็คือเช้าวันพรุ่งนี้นะครับใครสามารถตื่นทันนะก็มาชมเชียร์น้องๆ U17 ทีมชาติไทยนะครับถือว่าเป็นแมตช์ที่เราก็มีลุ้นนะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเราสามารถพิชิตไปเรื่อยๆจนถึงเราจบอันดับที่ 9 ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ตามความรู้สึกแอดมินไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับถือว่าเราสามารถทำได้ดีเพราะว่าเป็นระดับโลกแล้วนั่นเองนะต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าที่ไปแข่งขันเนี่ยเป็นตัวแทนแต่ละทวีปที่ผ่านการแข่งขันคัดสรรกันไปแล้วทั้งนั้นเพราะฉะนั้นก็ภูมิใจกับน้องๆ U17 นะครับว่าเราได้ตั๋วชิงแชมป์โลกไปเนี่ยก็ด้วยฝีมือทักษะระดับหนึ่งที่เราได้ขึ้นระดับโลกไปแล้วทั้งนี้เราก็ไปเจอในระดับโลกนะครับต่างทีมต่างมีแต่ทีมเก่งๆทั้งนั้นนะครับก็เราก็ต้อง ดูกันแบบนี้ฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าน้องๆนะครับสามารถที่จะจบอันดับที่ดี ในลักษณะที่เป็นรอบจัดอันดับก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่ดีแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ